แตงสาวมะละกอครับ
ครับผม
มะละกอแตงสาวครับ
อ๋อการแต่งสาวมะละกอ
ง่ายๆครับ
โอ
ไถต้นเตี้ยครั้บจากต้นสูง
ครับ
แบบนั้นครับ
ครับ
นี่ตัวอย่างต้นสูงแล้วเราก็สามารถเฮ็ดต้นเตี้ยแล้วก็ลายยอดดีครับข้าวครับ
ครับ
ผมว่าบ่ต่ำกว่าสี่ถึงห้าเมตรครับ
ครับ
ความห่างครับ
ครับ
แล้วก็ด้านข้างเขาก็สามารถ มะละกอแล้วก็ ฝรั่งไม้พะยุงหน่อไม้กล้วยผักกระสาย พืชตามพืชสูงอยู่น้ำกันได้เลยครับนี่ครับ มาสวนสวรรค์เชิญเลยครับผลไม้สุกครับ
อันนี้
มาสวนสวรรค์ซิมฟรีเลยครับกินฟรีได้เลยครับมาหาคอด ทำคอด หอมทองจะได้ผลบ่ครับ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นกะออกมาให้ได้เห็นซ้ำนี่ครับบ่เพิ่นรู้ว่าจะเต็มร้อยหรือว่าบ่เต็มร้อยครับ
อื
วิธีการกะเทคนิคกะบ่ยากครับ
ม ครับ
นิดเดียวแต่ว่าคล้ายๆว่าทางเบียงครับ เขากะตานทอ
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาวันนี้ก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ เป็นช่องเกษตรที่จะนำพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มาชมความสำเร็จและจุดเริ่มต้น ในการทำเกษตรแบบผสมผสาน พิกัดวันนี้นัดก็พาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่บ้านคูเมืองตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ วันนี้นัดก็พาพ่อแม่พี่น้อง มาเยี่ยมชมอีกหนึ่งสวน ของเกษตรกรนะครับ ที่มีใจรักในการทำเกษตรแบบผสมผสาน ระยะเวลาในการทำของ พี่ป่าดิษนะครับเกษตรกรท่านนี้นะครับในระยะเวลาหนึ่งปีกว่าๆเองนะครับในการทำที่ได้ประสบผลสำเร็จ นะครับอีกหนึ่งท่านนะครับได้สวยงามแล้วก็น่าชมนะครับ เดี๋ยวนัดจะพาไปรู้จัก พี่ป่าดิษกันเลย นะครับว่าพี่เขามีที่มาที่ไปยังไง ในการทำเกษตรแบบนี้ ถึงได้ประสบผลสำเร็จ นะครับผมไปกันเลยครับผมสวัสดีครับป๋าครับ
อ่าสวัสดีครับ
อันนี้คือบ่อ
ครับเตรียมบ่อ
อันใหม่
ครับผมลดต้นทุนกันในการเลี้ยงครับไม่ใช้ผ้ายางไม่ใช้รถ ใช้จอบขุดครับ แล้วเราเราก็ดำนาทำนาข้าวไว้
อ้าว
ให้เป็นแหล่งอาหารของปลาครับ
ครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวพักการทำงานก่อนขึ้นมาเล่าให้พี่น้องฟังแน่ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงพี่
ครับผม
วันนี้มารบกวนเวลา
ได้เลยครับ
สัก ข่าวหนึ่งก่อน
<laughs> โอเคครับ
มาเลยมาเลยมาเลย เอา ชื่อเสียงเรียงนามมีชื่อว่ายังไงบ้างพี่
อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับผม ชื่อจริงในนามจริงกับบัณฑิตพาตาโสนะครับเนาะ
ครับ
อยู่บ้านคูเมืองหมู่สี่ตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลของเฮาเนาะครับเนาะ หรือว่าทาง เฟซบุ๊กกับปาดิษเดชอุดมครับ
ครับผมโอเคต้องขอบคุณพี่ดิษขออนุญาตเรียกพี่ดิษแล้วกันเนาะ
ครับผม
อ่ะขออนุญาตให้พี่ดิษพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเยี่ยมชมสวนอันสวยงามของพี่ดิษหน่อยว่ามีที่มาที่ไปยังไงมันถึงได้สวยแล้วก็สมบูรณ์แบบแบบนี้พี่
ก็ เพชรไรหน้าส่วนผสมครับก็ปลูกระยะสั้นจนฮอดระยะยาวแล้วครับเนาะ
ครับ ครับ
ปลูกทุกอย่างที่กินได้ครับก็ บ่เน้นการลงทุนครับบ่เน้นสายพันธุ์มากมายครับเอาแค่ว่ามีอยู่มีกินครับบ่ถึงขั้นเลิศหรูหรือว่า สิ่งของปลูกสร้างบ่จำเป็นต้อง ซื้อครับใส่แบบว่าของพ่อใส่ตามนโยบายของสวนเลยครับ
ครับ
เพราะว่าผมใส่ชื่อสวนของผมก็คือสวนสวรรค์บัณฑิตสากลหาพ่อเนาะครับเนาะ คำว่าหาพ่อก็คือพออยู่พอกินพอใช้พอใจพอเพียงครับ
โอ้ครบห้าพอ
หาพ่ออยู่ได้แล้วครับ
เอาไปพาพี่น้องไปดูแล้วก็
ครับ
เล่าที่มาที่ไปไปพร้อมกันเลยว่า
ครับผม
ก่อนจะมาเป็นอย่างนี้เมื่อก่อนพี่มีอาชีพอะไรทำอะไรพี่
แต่ก่อนการงานโรงงานครับจากหนุ่มโรงงานกะล่าสุดก่อนจะลาออกปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับ
ครับ
วันที่สิบหกพฤศจิกายน กะเดือนนะครับกองอันนี้ก็เป็นอยู่ก้าวหน้าเลยครับเป็นรปภล่าสุดครับ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจออกมาได้ปีกว่าแล้วครับ มาเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ
ในเนื้อที่กี่ไร่พี่
เนื้อที่ทั้งหมดอยู่นี่สี่ไร่ครับร่วมเฮ็ดนาปลูกบ้านแล้วก็ แหล่ง อาหารครับ
โอ้โห
มีบ่อปลาเล็กๆย่อมครับ
ครับ
บ่อใหญ่นี่ก็คือ เมื่อก่อนจะขุดดินไว้ปลูกบ้านครับบ่ได้มีโครงการ เล็ดไรหน้าสวนผสมครับออกมาบ้านพอดีมีบ่อใหญ่แล้วเฮากะ ผันแปรขึ้นมา
คือเมื่อก่อนนี้มันไม่มีอยู่ในหัวเลยโครงการนี้
ผสมผสานเลยครับ แม่นครับเมื่อก่อนเป็นหนุ่มโรงงานเงินเดือนครับ
<laughs> ครับเอาแล้วคิดยังไงถึงได้มันมีโครงการแบบนี้เข้ามาในหัว
แบบว่าบ่มีอายุก็เริ่มหลายแล้วครับสี่สิบกว่าแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ออกมาอยู่แฟนอยู่ไกลบ้านครับก็เป็นห่วงแฟนก็เลยว่าเอาอาชีพของพ่อแม่เฮาครับมาเฮ็ด เพื่อ
อืม
ดำรงชีวิต
ครับ
เอาให้มีอยู่มีกิน แต่ว่าเมื่อเฮามีอยู่มีกินแล้วครับมันก็ต้อง แบ่งปันออกจากแบ่งปันมันก็เป็นการตลาดครับทุกมื้อนี้มันก็ประมาณนั้นครับ
ครับ
มันก็เลยเกิดเป็นไรหน้าสวนผสมขึ้นมาครับ
อ่ะไป
แล้วก็ไปครับเดี๋ยวพาชมสวนครับนี่จะเป็นบ่อปลามีซื้อเป็นซื้อเบี้ยครับแต่ว่าปลากันนี่ซื้อลี่ครับเบี้ยซื้อเหรียญครับ
ไปดูกันเลยปะ <laughs>
เป็นตัวหนังสือครับ
ครับอ๋อในนี้คือขุดเป็นตัวหนังสือ
ครับผม
ลอลิง
เขียนคำว่าลี่ครับ
ลี
ลี่ลี่ครับซื้อเหรียญค้รับ
โอ ลี่
ครับผมเป็น
อ๋อเชอรี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่อ๋อ
ครับผมซื้อลี่
ครับ
ไม่โทษที่ปูเขาไว้ครับจะเป็นร่องทาตอน
ครับ
แรกๆ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ปลาเหรียญเราพังครับ
ครับ
สะพานก็มีซื้อครับสะพานทุกบัวดีมีจังว่าพี่น้องครับ มีซื้อพร้อมครับ
<laughs> เอาแปลเป็นไทยมันยังไงเนี่ยพี่
ทุกเพิ่นบ่ว่าดีแล้วครับถ้าเฮามีเงินมีทองเพิ่นจังว่าพี่จังว่าน้องครับ
ครับ อ๋อ
อย่างมีพรีเมียมครับแล้วก็ติ เตือนใจของผมครับ
ครับ
ใจประสงค์สร้างกลางดงกะวาทงใจประสงค์ขี้ข้านกลางบ้านกะวาดงครับเป็นพยาของคำโบราณผู้เฒ่าครับ
โอ้
ถ้าเฮามีใจสู่ตื่นขึ้นมา
เป็น
ถึงจะเป็นปลากะแปลนได้ครับถ้าเฮาขี้ข้านตื่นมา
ครับ
อยู่เฮือนเจ้าของกะฮกครับเพราะว่าบ่จับไม่กวดกวดครับ
เพราะขี้ขาน
ครับผม
ขี้ขานก็คือขี้เกียจใช่ไหมพี่
ครับผม
<laughs>
นี่ครับพืชนี่เป็นการแต่งสาวมะละกอครับ
ครับผม
มะละกอแต่งสาวครับ
อ๋อการแต่งสาวมะละกอ
ง่ายๆครับ
โอ
ไถต้นเตี้ยครั้บจากต้นสูง
ครับ
แบบนั้นครับ
ครับ
นี่ตัวอย่างต้นสูงแล้วเราก็สามารถเฮ็ดต้นเตี้ยแล้วก็ลายยอดดีครับ
ครับ
แล้วก็มีกล้วย
อันนี้เป็นกล้วยอะไรพี่ต้นได้สูง
กล้วยน้ำว้าครับ
น้ำหวาบ้านเราเนี่ยดิ
ครับผมกล้วยน้ำว้าบ้านเราครับ
อ๋อ มันคือต้นคือกกไม้อ่ะพี่ ปลูกยังไงเหรอครับเนี่ย
<laughs> นี่หน่อไม้ครับ มีไม้ปลาไม้ เลี้ยงหน่อไม้พยุงไม้กระท่อม
มีครบหมดเลย
หลากหลายครับ ผักกันชายครับ
ครับ
พืชเลี้ยดินครับ
เอาพื้นที่ตรงที่พี่ปลูกเนี่ย มันมีความกว้างยังไงพี่
อ๋อตัวนี้เป็นสาระวางสาสองสานะครับเนาะ
ครับ
ตอนที่เขารถจกจกขึ้นมาผมก็ดันตกแต่ง ออกไปครับ ในขณะนี้ผมคิดว่าประมาณเจ็ดเมตรครับ หกเมตรหรือว่าเจ็ดเมตรครับในขอบสาในคู่ตรงนี้ครับ
ทำเป็นคูกลาง
ครับผมแล้วก็สามารถปลูก ไม้ระยะยาวย่างเผาครับ
ครับ
ผมว่าบ่ต่ำกว่าสี่ถึงห้าเมตรครับ
ครับ
ความห่างครับ
ครับ
แล้วก็ด้านข้างเขาก็สามารถ มะละกอแล้วก็ ฝรั่งไม้พะยุงหน่อไม้กล้วยผักกระสาย พืชตามพืชสูงอยู่น้ำกันได้เลยครับ
นำไส้มันเข้าไปให้หมด
เอ่อกินได้เอาทุกอย่างครับพริกนี่ครับ
ครับ
มาสวนสวรรค์เชิญเลยครับผลไม้สุกครับ
อันนี้
มาสวนสวรรค์ซิมฟรีเลยครับกินฟรีได้เลยครับมาสวนสวรรค์
ชิมฟรีที่
แม่นครับผลไม้สุกครับ สวยๆเลยครับเนี่ยคล้ายๆสตรอเบอรี่เลยครับ
อ่า เป็นตาแซ่บเนาะพี่เนาะ
เอ่อมาสวนสวรรค์ยินดีต้อนรับครับ
ครับ
เอ่อกินฟรีเลยครับ
อันนี้คือมากพริกหรือว่าใบพริกหรือว่าลูกพริก
ลูกพริกครับพริกสุกครับผลไม้ผลไม้เป็นผลไม้ชนิดนึงครับ
ครับ โอ้
บวบครับจะขึ้นไปประมาณนี้ครับ
ครับ
กล้วยหอมทองกำลังออกปีออกลูกครับ
ครับ
แล้วก็แต่มีกล้วยครับ
โอ้
ดอกไม้
ครับ
มีสะพานครับกะ เน้น งบประมาณประหยัดครับบ่เน้นการลงทุนมากมายบ่ใส่อันนี้ครับ
ครับ
สิ่งก่อสร้างจะเป็น เป็นป่าเป็นไม้ธรรมชาติครับ
ครับ
อย่างที่สโลแกนสวนมาล่ะครับคำว่าพ่อใส่ เขาก็สามารถเอามาใส่ได้ครับแล้วก็บวบสามารถเป็นหน่วยเก็บผลผลิตได้ครับ นี่ครับอย่างเช่น
โอ้ครับ
นี่เลยครับ แล้วก็เขาก็ได้ให้หัวอาหารปลา บรรยากาศสาน้อยสาใหญ่ครับ เฮาบ่จำเป็นต้องไปซื้องบประมาณลงทุนที่ว่าเป็นเหล็กหรือว่าตะไคร่อย่างครับ
ครับ
เฮาก็สามารถ ให้หัวหารป่าไม้สะพานก็เก็บ เล่มน้ำหัวไห้ปลายหน้าเฮามาใส่ครับ
โอ
ดัดแปลงครั้บบ่จำเป็นต้องเสมอ ครับแค่ไป
ครับ
ย่างได้ครับ
สภาพดินที่นี่มันเป็นดินอะไรพี่
ดินเป็นดินดากดินเหนียวครับผสมหินครับแกนครับ
เป็นเป็นดินเหนียวผสมหินเนาะ โอ
ถ้า
้
โดนน้ำจะเป็นดินเละเหนียว
ครับ
อนาคตกะนี่ครับเป็นบ่อ จะที่ว่าเตรียมบ่อไว้จะเฮ็ดแบบนี้ครับบ่อเป็นคลองใส่ไก่ครับแต่ว่าเป็นคล้ายๆสระน้อยครับ
ครับ
ย่อออกจากตัวนี้ครับตัวนี้
เป็นสระจำลอง
แม่นครับตัวนี้เป็นคล้ายๆเปรียบเทียบกับคือทะเลเป็นอ่าว
ครับ
อ่าวเป็นแหล่งอาหารที่ไว้ฮอดลูกฮอดหลานก็ได้ครับ
แหล่งรวมใหญ่
แม่นครับบาทที่เฮาผสมผสานเฮากับมาขุดคลองเอาครับบ่แม่นคลองแต่ว่าเป็นสาครับ
ครับ
เฮาก็สามารถ มีอยู่มีกินได้ครับย่างบวบนี่ครับเป็นลูกออกลูกครับ
อืม
หาว่ามีคลองสร้างเลยครับ
ครับ
ล้อรถ จักรยานยนต์ครับมอไซค์เอามาเฮ็ดดัดแปลงได้ครับ
โอ
เป็นโครงสร้างเลยค้รับ
ครับ
บวบ เพราะว่าเฮาบ่ได้กิน สิ่งก่อสร้างครับเฮากินผลไม้ครับ
ครับ เอามาเป็นที่พักที่อยู่ของเขาซะ
แมนครับเพราะว่าถ้าบางที่เอาไม้ เพราะว่าไม้โค้งกลมๆบ่มีเฮาก็สามารถดัดแปลงได้ครับให้เป็นแบบนี้
ครับ อื
เพื่อเป็นสะพานให้บวบไปได้ครับ
มครับ ครับ
ไปครับขับไปด้านไหนครับ
ไปกันเลยครับพี่น้อง
แออัดครับยอมรับว่าแออัดสวนสวรรค์
แออัดในเรื่องพันไม้
ครับผม นี่ครับเผาปีกว่าครับ
อันนี้ปีกว่าเหรอพี่
ครับผม
โอ้ มะพร้าวอะไรเนี่ยพี่
หอมครับเพิ่นว่าบุกข้าวหนหอมหลับจักเพิ่นสีว่าจังใดผมกะไปซื้อมาเพิ่นก็ว่า มันเพี้ยวมันเพี้ยวแล้วครับแต่ว่า คือว่าเนาะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่ายังไม่เห็นผลผลิตว่าจะ ของแท้คือของปลอมครับ
หอมไว้ก่อนเลยเนาะ
เออหอมไปก่อนแล้วขอขอได้กินเป็นลูกติดครับ นี่ครับมะละกอที่บ่แตงสาวจะเป็นแบบนี้ครับ
โอ้ อันนี้คือมะละกอแบบเดิมๆ
ครับผมลูกอยู่สูงครับ
ครับ กินยาก
ครับผม
อันนี้คือนวัตกรรมใหม่
ครับนี่ตัวนี้ก็หน่อไม้ครับหน่อไม้ก็ออกครับ นี่ครับพี่น้องผมกามี ทดสอบแบบใหม่ครับ กล้วยออกครึ่งลูกครับครึ่งลำต้นครับ
อันนี้คือคิดค้น
คิดค้นมาใหม่ครับลองทดสอบเบิ่งว่าหอมทองเพิ่นถ้าไปออกลูกอยู่ปลายเพิ่นจะลำต้นหักเร็วครับ
ครับ
ผมก็เลย ทดสอบเบิ่งว่าวิธีการแต่งไอ้พาคอด ทำคอด หอมทองจะได้ผลบ่ครับ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ออกมาให้ได้เห็นซ้ำนี่ครับบ่เพิ่นรู้ว่าจะเต็มร้อยหรือว่าบ่เต็มร้อยครับ
อื
วิธีการกะเทคนิคกะบ่ยากครับ
ม ครับ
นิดเดียวแต่ว่าคล้ายๆว่าทางเบียงครับ เขากะปานทอ
ครับ
ไอ้ใส่กลางไว้เนาะครับเนาะกันท่อไว้เพื่อกสิแตกออกกลางครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับต้นที่กำลังมีครับ
โอ้ครับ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 
นี่ครับ
ไปเลยครับไปพี่น้อง
ปลูกหลายๆอย่างอยู่น้ำกันได้เบิดครับ
เดี๋ยว
บวบพริก
พี่ดิษจะพาไปชมวิธีการ ทำ
ทำคลอดสุ
ทำคลอด
กล้วย
คลอดกล้วย
นี่ครับมะละกอแตงสาวบาน
โอ้
จะให้ลูกเตี้ย
ครับ นวัตกรรมใหม่ ในการปลูก กล้วย แบบแปลกๆ แม่นบ่พี่
ครับผม
<laughs>
ทดสอบครับทดสอบ
ครับ
เป็นเรียนรู้นี่ครับ
โอ้ อันนี้คือกั้นขั้นตอน
ขั้นตอนแรกครับ
ครับ
เอาเอาไม้ครับไม้กลมๆปัก ต่อเข้าไปเลยครับตรงใจกลาง ไอ้หยวกกล้วยครับเออเมื่อเป็นทางตันแล้ว
หยวกกล้วย ครับ
ปีมันสิขึ้นมาเจอทางตันมันก็สิแตกข้างครับ
เหลียวออกข้าง
แม่นครับ
โอ
บานต้นปลายมันก็มีใบมีหยัง
้ ครับ
สามารถล่อเลี้ยงลูกได้แต่ว่า คิดค้นขึ้นมาครับบ่รู้ว่าจะได้ผล ล่อ เบิ่งก่อนครับแต่ว่า
ประโยชน์คือมันได้ต้นกล้วยที่ไม่สูง
แม่นครับเพราะว่าถ้าหอมทองไปออกลูกอยู่สูงลำต้นเพิ่นจะหาครับโดยที่เพิ่นบ่แก่เต็มที่ครับ
ครับ โอ
ก็เลยลองทดสอบเบิ่งว่าให้เพิ่นออกอยู่เครื่องต้นครับ
้ ครับ
ว่าจะได้ผลบ่ครับก็จังคอยเบิ่งกันนะครับเพราะว่าผมก็บ่เป็นคนเรียนสูงเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ผมเป็นคนลูกชาวไร่ชาวนาจบป หก แต่ว่า คิด ลองเบิ่งครับเพื่อ บ่ให้เกิดประโยชน์หรือว่าเอามาใส่ประโยชน์แบ่งปันพี่แบ่งปันน้องได้ครับ
ครับ ทำเกษตรไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ
ครับผม
โอ้ สุดยอดครับพี่สุดยอด โอ้โหเป็นอีกหนึ่งเกษตรกรที่มีความคิดแปลกๆใหม่ๆในการต่อยอดเนาะ
นี่ครับแตงสาวครับ
โอ
ดอกแค่กับแต้งสาวได้ครับ
ครับ
กล้วยนี่ครับ
โอ้โหอันนี้มันคือดินลูกรังแท้ๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมเป็นดินเหนียวเป็นดินดากเนาะครับเนาะ
ครับ
กับว่าเป็นดินสวยงามมีหินมีนี่ครับแข็งครับดินแข็ง
แต่มันคือสมบูรณ์ป่านนี้แหละพี่โอ้
กากขึ้นอยู่ครับใส่ใจรักครับ
ย ครับ
แล้วก็ ผมจะเน้นเป็นปุ๋ยคอกอย่างเช่นขี้ไก่ครับ
ครับ
คือผมเคยเกินไว้หรอครับ
ครับ
ขี่ไก่ขี่งัวขี่ควายใส่ยังก็งามครับ
ครับ
อย่าใส่แท้ๆขี้ข้านกับขี้เมาครับใส่ได้กับบ่เมาบ่งามครับ
อย่าไป อย่าไปอย่าไปได้
ถ้าใส่ขี้ข้านกับขี้เมาเข้าไปบ่ได้เรื่องแท้ครับ
บ่ได้กิน
ครับผม
อ่าอ่อนสอนเนี่ยมัน
นี่ครับ
คืองามเนาะ
เห็นบอกหุ้งครับแตงสาวฮอดฮอดออกเป็นสามแยกสองแยกก็มีครับเนี่ยครับ
ก็คือหนึ่งต้นแต่ได้ผลผลิต สี่ยอด
ครับผม
เอ้ยหนึ่งต้นได้ผลผลิตสี่ต้น
ครับผม จากหนึ่งต้นกลายเป็นสามเป็นสี่ครับการแตงสาวและต้นเตี้ยครับบ่สูง
โอ้โห ครับ โอ้สุดยอดมากครับพี่ สุดยอดจริงๆครับ
นี่ครับ เพราะว่าจะแต่งสาวไปเบิดครับ
ครับ
ผักขาอย่างเขาก็แต่งสาวนี่ครับมะละกอแต่งสาวครับ
โอ
จะแบบนี้ครับ
้ งาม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 จอดก็คือสังเกตดูนี่พวกมะละกอที่สวนของพี่นี่ต้นเตี้ยหมดทุกต้นเลย
ขึ้นมาตอนแรกก็ต้นเตี้ยครับแล้วก็ ออกจากเตี้ยแล้วขึ้นไปสูงแล้วก็ สามารถเอาลงมาอีกครับ
ให้มันมาอยู่ที่เดิม
ครับผมแต่งสาวอีกครับรอบ
<laughs> ครับ
ก่อนจะสูญเปล่าหรือว่า อันนี้ครับ
โอ้
จากหนึ่งยอดกลายเป็นสี่ครับ
ครับ
บ่ได้สูญพันธุ์หรือว่าตายทีมครับ
โอ
จากสูงแล้วเขาก็มาเตี้ยคือเก่าแล้วก็รายยอดอีกครับ
้ โอ
อย่างตัวนี้ก็สี่ยอดห้ายอดนี่ครับ
้ เอาแล้วเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำอย่างเงี้ยพวกพี่พี่ใช้เป็นอะไรแบบไหนยังไงพี่
ตอนนี้ผมใส่อยู่ที่สปริงเกอร์ไอพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเนาะ
ครับ
ไอก็คือของหมู่บ้านครับเป็นของหมู่บ้านประปาหมู่บ้านเพื่อให้เสียค่าซ่อมบำรุงปีละสามร้อยครับ
ครับ โอ
แล้วก็ระบบน้ำ
้
ถ้าเขาไม่ได้ใส่พลังงานแสงอาทิตย์ เราผมก็จะมีไดโอสำรองอีกครับเวลาถ้าเขาจะหด
ครับ
หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์เสียหายเขาก็สามารถไดโอเข้าไปใส่ครับ ทอพลังงานแสงอาทิตย์ครับเพียงแต่มีประตูปิดเปิดครับ
อื
อยู่ด้านหน้าครับ
มอ่ะไปเดี๋ยวไปดูทางนี้กันต่อเลย
ไป ดูเบิ้งกันครับ นี่ครับขนุนผักขาผักย่างได้พุ่นมาทั่วรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ครับพริก
โอ้อันนี้ก็คือถั่ว
ครับผม
ถั่วฝักยาวเนาะพี่เนาะ
ครับรุ่นน้อยครับ
ครับ
บ่ท่านได้รับผลผลิต ก็ด้านข้างเป็นบัวเป็นพริกครับ แล้วก็มายืนต้นระยะยาวคือ
ครับ เอาพี่ไปเอาแนวคิดกันปลูกแบบนี้มาจากไหนยังไงล่ะพี่
ผ้าน้ำหอม กะเป็นลูกชาวนาเนาะครับเนาะ
ครับ
กะ เบิ่งเพิ่นว่าปลูกระยะซ้ำใดซ้ำใดผมกะปลูกครับ
ครับ
แล้วด้านข้างผมกะแซมเป็นไม้ประดู่พยุงหรือว่ายางหน้านะครับ
ครับ
ด้านข้าง ยางมะพร้าวด้านนี้ผมกะ เนื้อที่กว้างแค่สี่เมตรกว่าครับสามสี่เมตร
ครับ
ถ้าจะคิดว่าน่าจะที่ครับแต่ว่าผมเป็น สลับฟันป่าครับ
ครับ
ถ้าต้นไม้เพิ่นขึ้นมาเฮี้ยงกันเพิ่นจะ แย่งกันออกจากแสงแดดครับเพิ่นจะเบี่ยงออกด้านข้างกันครับ
อ๋อครับ
สามารถอยู่ได้ครับเพราะว่าด้านข้างทั้งพุ่นเป็นสายใหญ่เพราะว่าบ่มี ต้นไม้เพิ่นก็ต้องออกไปหาแสงแดดถ้าพี่บ่มีต้นไม้เพิ่นก็ต้องออกจากกันครับ
ครับ ครับ
บ่แม่นว่าจะ สี่เมตรจะสี่เมตรแล้วใบสามารถกลายกันผสมดอกครับว่าต้นไม้ถ้าขึ้นคือกันปุ๊บ เพิ่นจะแยกออกจังซี่ครับผมเลยปลูก
อ๋อ
สลับฟันป่าเพื่อจะได้ปริมาณหลายต้นครับ
อ๋อ มันก็ยังได้รับแสงบ้าง
แล้วตรงตรงนี้ครับผมปลูกของผมกะ จะเฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่
ครับ
ย่อมย่อมในอนาคตแต่ว่าบ่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาหรือว่าห้องขวายางครับ
ครับ
เวลาเปิดสปริงเกอร์ปุ๊บเพราะว่าอนาคต ปีหน้านี่ ไม่ระยะสั้นผมคงจะอยู่บ่ได้
ครับ
ไม่เลื่อยผมจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม น้ำก็สิไหลไปกลางครับบ่ไหลออกซ้ายบ่ไหลออกขวา
ครับ
แล้วหากพร้าวก็สามารถดูดได้กินน้ำเต็มที่แล้วก็ด้านข้างคุณก็มีสายใหญ่อีกดูดได้เต็มที่ครับทั้งสองฝั่งเลยครับ
โอ้คือวางวาง
วางระบบไว้ครับใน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 โครงการในความคิด
วางระบบไว้แล้ว ครับ
ออกแบบแปลนไว้ครับ
โอ้สุดยอดมากครับ
นี่ครับ สังเกตเบิ่งว่ามันจะเป็นร่องเลยครับ
ครับผม
ซ้ายขวาจะบ่มีการไหลออกครับ
โอ
น้ำจะไหลไป้ครับ แต่ว่า
คือใช้ใช้มือขุดใช่ไหมพี่
ครับผมใส่มือขุดครับ เพราะว่าการออกแบบ แต่ว่าก็ยอมรับครับ แต่งเอาครับ
ครับ
ลงทุนเนาะครับเนาะ
ครับ มือล้วนๆลงทุนมือล้วน
ตาม ครับผม มือล้วนๆครับ ลงทุน อย่างเศรษฐกิจไอ้สโลแกนของสวนแล้วครับ
ๆ ครับ
พอกินพออยู่พอใช้พอใจพอเพียงเขาพอใจเห็ดเขาเห็ดเลยครับ
โอ
ทำสว้ยงามครับ
หลักๆนี้ที่ส่วนนี้พี่ปลูกเป็นพวกกล้วยหอมทองหรือว่ากล้วยหอมเขียวครับ
หอมทองน้ำว้าแล้วก็หอมเขียวกล้วยตานี่ตำสมพระเทพครับราคาบัณฑิตผมจะ ตัวไหน อันนี้ผมก็แสวงหามาอยู่ให้มีทุกอย่างครับ
ครับ
เพื่อจะได้มีอยู่มีกินด้านนี้ครับมาเบื้องด้านข้างครับ
ครับ
มุมด้านข้างนี่ครับ
อันนี้ด้านข้างนี่จะเป็นอะไรพี่
ตะไคร้ครับด้านข้างจะเป็นตะไคร้ยิงยาวสุดเลยครับ
ก็คือเราปลูกตะไคร้นี่ไว้เป็นแนวกันชน
ครับผมเลาะริมแดนครับแล้วก็ดินกับบ่พังลงไปหาเพิ่นแล้วก็สามารถสร้างรายได้เลยครับตอนนี้ตะไคร้อยู่ที่โลละสิบบาทครับ
ครับอู้ย ตะไคร้เนี่ยนะพี่โลละสิบบาท
ครับผมโลละสิบบาทครับ
โอ้โห
อยู่นี่ครับ
มีค่า ตะไคร้มีค่าขึ้นมาทันทีเลย
แม่นครับ <laughs> เพราะว่าบ่เชื่อกะไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้องกะไปเบิ่งในตลาดคงจะรู้ครับว่า
ครับ
เป็นจังไดเนาะครับเนาะอย่าง
กอหนึ่งนี่มันมันมันได้กี่โลล่ะพี่
ถ้าเต็มที่ ห้าโลก็มีครับ
ห้าสิบบาทก่อนละห้าสิบบาทเนาะ
แม่นครับคิดตามๆไปกอละยี่สิบบาทน่าจะ
อ้า
โอเคแล้วครับกอละสองโล
คิดต่ำนี่ดิ ขนาดคิดต่ำๆนี่
ว่าสองโลเนี่ยมันน่าจะได้อยู่ครับ
<laughs>
บ่ต้องเอาหาโลหรอก
ครับ
นี่ครับพริกก็คือเห็นนี่แหละครับ
ครับ
บักคงกล้วยครับ
โอ้ย
แต่หน้าแรงครับตอนนี้แรงดินนี่ครับบ่แม่นดินงามครับ
ครับ
เบิ่งเลยครับ ดินเป็นดินดากดินก้อนครับเป็นดินก้อน
มันดินดินหินผุ
แม่นครับเป็นหินลาดเพิ่นว่าครับ
ครับ
ผสมกับหิน ก็เลยแต่ว่า
โห
ถ้าน้ำบ่เพียงพอจะแข็งครับ
ครับ
ถ้าถึงน้ำเลยครับ
แก่นวันนี้ก็คือปลูกได้งามวันนี้ล่ะพี่
ก็ สิบาทจะไหนเนาะครับแล้วก็ <laughs> นี่ครับเบิ่งเลยครับก็แตกต่างจากสิ่งรอบข้างครับนี่ตอนนี้
<laughs> ครับ โอ้โหอันนี้กล้วยหอม
หอมเขียวครับ
หอมเขียวมีกี่หวีนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกว่าหวี อ๋อ
<laughs> วีหนึ่งยี่สิบกว่าหน่วยลูกอีกครับ
ครับโอ้โห
ยี่สิบกว่าลูกครับ
ครับ แต่ละหวีถือว่าสมบูรณ์นะพี่เนาะ
ครับผม
อันนี้เป็น
ตีตามว่าเครือละร้อยนี่ผมมากายแล้ว
ครับ เอาแล้วเวลาเราจะเอาไปขายนี่เราไปขายที่ไหนล่ะพี่
ขายกลับบ้านครับบ่พ่อขายครับเพราะว่า
ขายอยู่กับบ้าน
ครับผมบ่ได้ส่งของอยู่ที่สวนสวรรค์บ่ได้ส่งพ่อค้าคนกลางเลยครับจากขายต่อมือกับลูกค้าบริโภคเลยครับ จากเขามาหาสวนหรือว่าเอาไปให้ ในบ้านครับมีตลาดนัดอยู่ในสถานีชุมชนเฮาครับ
ครับ
โรงเรียนหรือว่าอบตครับเฮากะไปเศร้าหรือว่าแลกจังซี่ครับ เฮากะเอามีอย่างเฮาก็เอาไปสำเฮาไปได้แล้วครับ
ครับ
มือหน่อยมือหลายแล้วครับนอกอะคือเห็นนะครับแต่ว่า น่าจะสามารถเลี้ยงชีพได้ครับ
ครับ
เรื่องกล้วยเรื่องพริกเรื่องถั่วเรื่อง หลายๆอย่างครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
นี่ครับ
โอ้เป็นตาออนซอนเนาะครับพี่น้อง
อย่างเช่นตรงด้านนี้ครับ ทางบนผมก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับเนาะมะละกอก็มีอยู่น้ำกันอีกครับแล้วก็ใต้ดินผมก็มีครับนี่ครับมันแก้วครับ
<laughs>
ใส่ปุ๋ย
ครับ
ใส่ปุ๋ยซ้อนเดียว
ครับ
มันแก้วกินปุ๋ยเป็นหัวอยู่ในพื้นดินถั่วกินปุ๋ย
ครับ
เป็นลูกอยู่ข้างบนอยู่น้ำกันได้บ่ด่ากันคือผัวเมียครับง่ายๆสวนผสมครับ
ครับ <laughs> มะละกอมะละกอก็ได้อีก
ครับผมอยู่น้ำกันได้เบิดครับพริกเพิกกล้วย บ่ด่ากันเลยครับ
โอ้ แล้วทีนี้ ปลูกไอ้ อะไรนะถั่วป่ะพี่
ครับ
ถั่วนี้ก็คือปลูกสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปอย่างนี้เลย
ครับผม เมื่อก่อนจะเป็นแตงครับ แตงฟังเอ้ยแตงแล้วเอาถั่วใส่
ครับ
ด้านนี้จะปลูกถั่วกระซับออกเพราะว่า เมื่อก่อนผมจะใส่ขัวครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ระยะยาวผม ต้นใหญ่แล้วบ่สามารถปลูกสองด้านได้ผมก็เปลี่ยนพันธุ์เปลี่ยนว่าเป็นเดือพริกแล้วก็ถั่วอย่างหนึ่ง
ครับ โอ้ ครับ
คิดว่าอนาคตนี่หมดแล้วครับ คงจะลงบ่ได้หรอกครับไอ้ถั่วแตงเพราะว่าเป็นไม้เครือไม้เลื่อยผมก็มีสำรองไว้แล้วครับนี่ครับ
ครับ ครับ
เป็นคาเหลืองไงครับ
ค่าเรื่องใหญ่
ครับผม
โอ้อันนี้ก็คือ
แม่นครับเพิ่นเพิ่นเป็นต้นเป็นกอเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เป็นไม้เลื่อยครับนี่ครับ
ครับ
ผมแซ่ไม้เลยครับนี่ถั่วนี่ก็อันนี้ครับ ถ้าเขาอยู่ถั่วออกเขาก็สามารถใช้ปุ๋ยหรือว่าบริหารคาเหลืองไงอีกคามันเกิดจะเป็นกออยู่นี่ครับคู่กับมะพร้าวหรือว่า
ครับ
มะม่วงมะพริกครับหรือว่าหมากจังซี่ครับไม่ระยะยาวครับมีคร้บครับเพราะว่าถั่ว
โอ ครับ โอ้
เป็นพืชระยะสั้นบ่สามารถจะ อยู่ได้หรอกครับมันเลื่อยคุ้มถ้าต้นไม้อยู่หลายๆบ่ถึกแสงแดด
ครับ ครับ
จะเกิดผลเสียหายเป็นเพลี้ยหรือว่า รับผลผลิตบ่เต็มที่เนาะครับเนาะ
โอ
เขาก็ต้องให้เพิ่มถึกแสงแดดนะครับ
้ ครับ
อย่างบักพร้าวนี่ครับปีกว่า
โอ้ครับ เอาพี่ก่อนจะจากไปพี่มีแนวความคิดอะไรฝากถึงคนที่กำลังทำเกษตรอยู่นะตอนนี้พี่
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับ เฮ็ดแล้วครับไร่นาสวนผสมหรือว่าเกษตร พอเพียงครับ มีกินถึงจะบ่รวยมากอะผมเชื่อได้เลยว่า มีกินแท้แน่นอนแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ลงมือทำคือคำตอบครับ
ครับ
อ่าอย่าไปว่ามืออื่นมืออื่นครับ ให้คิด มีสามอย่างคือผมว่าครับ อย่างแรกก็คือหนึ่งสมองสองมือครับคนเฮามีคือกัน
ครับ
อย่างที่สองครับเวลาผมก็มีเวลาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงผมบ่มีเวลาพอห้าสิบชั่วโมงหรอกครับ
ครับ
อย่างที่สามก็คือให้แนมเห็นอนาคตอยู่ใกล้กว่ามืออื่นนะครับเด้ออย่าสิว่ามืออื่นจังเฮ็ดจังเฮ็ดให้อ่านไปเลยครับผมอย่างผมนี่ผมอ่านอีกสามปีสี่ปีผมจะได้กินมะพร้าวหรือว่าอีกปีหน้าจะได้กินกล้วยหรือว่าอีกเท่านั้นเท่านี้
ครับ ครับ
นั่นแหละครับคืออนาคตผมปลูกไว้แล้วครับ เมื่อเขาเห็นอนาคตอยู่ใกล้กว่ามืออื่น แล้วมันเขาปลูกไว้แป๊บเดียวบ่ได้ทอดมืออื่นซ้ำแล้วแล้วครับ อย่างนี้ครับ
ครับ
ผมก็เตรียมตัวได้กินแล้ว
โอ
เฮาบ่ต้องไป้ถามมืออื่นครับถามมืออื่นมันจะบ่ได้กินครับ ฉะนั้นแล้วให้มีสามอย่างครับให้เห็นอนาคตก่อนมืออื่น
ครับ
แล้วก็จะมีของอยู่ของกินถึงเกษตรผสมผสานจะบ่รวยมาก แต่ก็ มีอยู่มีกินครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าผมเปรียบเทียบอันใดออกไปผมก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยครับนะ
ครับ
เพราะว่าผมก็เป็นคนความรู้บ่สูงครับจบป หก แต่ว่าก็ เอาความรู้จาก พ่อแม่เคยพาเฮ็ดพาทำครับจากสวน ถ้าสมมติว่าผม พาเบิ่งอันใดบ่ได้ประสบความสำเร็จก็ ขอโทษขออภัยครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากแลกเปลี่ยนไอเดียกะเข้ามาที่บ้านคูเมืองหมู่สี่ตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบของเฮาจังหวัดอุบลด้วยครับเด้อหรือว่าทาง เฟซบุ๊ก กะป๋าดิษเดชอุดมครับ
ครับ เอามีช่องทางการติดต่อไหมพี่ เพื่อเข้ามาบ่ทื่อ
อ๋อเบอร์เบอร์โทรครับศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สามครับ
โอเคครับผม
สุดท้ายนี่ก็ซอยกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ
ครับ ช่องทาง Facebook ป้าดิษ
ป๋าดิษเดชอุดมครับ
โอเคครับผมก็
เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สามครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอาที่ติดตามรับชมนะครับ เกษตรฟาร์มยุคใหม่ก็โปรดติดตามตอนต่อไปว่านัดนะครับ จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเยี่ยมชมความสำเร็จ หรือว่าจุดเริ่มต้น หรือว่าแรงบันดาลใจในการทำเกษตรแบบผสมผสาน แบบนี้ที่ไหนยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นัดนะครับ กับพี่ดิษนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ดิษครับ
สวัสดีครับ